สี่สามสองค่ะเจแปนครับพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันจะสนุกครบรสแค่ไหนเออ
ครับก็ภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับที่อยู่ในยุคที่ตกต่ำที่สุดนะครับฉะนั้นแก๊งค้างคาวกินกล้วยเนี่ยก็เลยกลับมาทวงคืนความเป็นดนตรีไทยให้กลับมาเป็นของคนไทยครับฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะบอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยที่กำลังจะสูญหายไปนะครับแล้วก็ผนวกกับมันมีความเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้าครับของพีทพัชระของก้าวจิรายุนะครับแล้วก็ของน้องโจลินโฟอีฟนะครับที่ต้องมาห้ำหั่นแย่งชิงเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องความรักพร้อมกับดนตรีไทยด้วยนะครับผมฉะนั้นหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ครบรสครับผม
อ่าพูดถึงพี่ชาวบ้าน
ครับ
อ่าพูดถึงการกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยค่ะพี่
ก็ค่อนข้างระห่ำ
พี่เดี๋ยวขึ้นมาข้างหน้ากันได้ค่ะ
ยืนยืนปกติได้เลยพี่อ่าโอเค
โอเคไม่เคยไง
ครับผมครับ
จะทำแค่ไหนคะ
ก็ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ก็อารมณ์ประมาณนี้
เออ
ก็คืออย่างแค่ตัวอย่างเนี่ยก็ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามนะฮะก็สนุกดีครับก็สะใจดี
อ่า ค่ะ เออสะใจดีเอาเอาน้องโจรินมาแกล้งมาทำอะไรหรือเปล่าเขาหนุ่มๆเขาแกล้งอะไรหนูหรือเปล่า
สะใจฮะ
คือหนูไม่อยากพูดเดี๋ยวจะเป็นข่าว
เฮ้ยเฮ้ยเด็ด ไม่ได้แกล้งน้องคือแบบว่าอยากแบบว่าอยากปั้นน้องเออ
หนูโดนอะไรบ้างคะแถลงได้เลย
หนูพูดได้จริงเหรอพี่พี่
พูดไปหนูพูดไป
ไม่เราเล่นอยู่กับพี่สนุกมากค่ะ พี่พี่แบบเลี้ยงดีมาก ดูแลดี คอยสอนเรื่องต่างๆ มากมายแบบ take care ดี
ไปเลยน้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
<laughs>
ดีค่ะดีค่ะสนุกสนุกบรรยากาศในกองสนุกมาก
เออเรื่องนี้เราต้องแบบว่าหนีอะไรขนาดไหนไหมวิ่งหนี ระเบิดอะไร
ก็เนี่ยค่ะ ระเบิดตึกเผากระท่อมทุกอย่างอยู่อยู่ในนั้นหมดนะคะ
คืออะไรที่แบบว่าลูกผู้หญิงไม่เคยทำ โจลินทำครับ
ใช่
โฟอีฟนะเขา
โจลินโฟอีฟทำครับ
อีฟนะ
ผมขอโทษครับที่ผมเอาโจลินโฟอีฟมาระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับ
เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันในเรื่องค่ะว่าพี่แปนทำอะไรกับหนูบ้าง
ครับ
เออ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าพูดถึงก้าวก้าวพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันแตกต่างกับภาพยนตร์ที่เราเคยรับเล่นมาอย่างไรบ้าง
ครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะคือผมแบบผมก็คิดว่าผมก็ได้ได้เล่นมาหลายบทนะแต่ว่าเรื่องเนี้ย
เออ
เออพอเขาพอพอพี่แปงเขาบอกว่าเอ้ยมาเล่นอันนี้นะผมผมก็คิดว่าเอ้ยเออเรายังไม่เคยเล่นอย่างนี้จริงๆด้วยว่ะ
เออ
ไม่เคยเล่นเป็นทหารเลยเชื่อผมไหม คือไม่เคยเล่นเป็นคนแบบว่าเคร่งขรึมอ่ะ
อ๋อ
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นคนไม่ค่อยเชื่อตอนแรกผมก็ถามเขาว่าเอาจริงเหรออะไรเงี้ยแต่เขาเขาเขาบอกว่าได้นายทำได้อะไรเงี้ยมันก็ มันก็ค่อนข้างแบบเพราะตอนแรกเขาบอกว่า หนังตลกก้าวหนังตลกเลยแต่ให้ผมมาเครียดทั้งเรื่องเลยนะ เหมือนโดนหลอกมานิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่แต่โอ้โหแต่เรื่องนี้มันคือมันครบรสอะครับแล้วนักแสดงทุกคนก็คือเป็นเหมือน เคมีมันเคมีมันไปด้วยกันอะครับ
อ่า คือทุกคนก็ทำงานร่วมกันมา
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะหมูเติ้ลบ้างค่ะ
ครับ
หมูเติ้ลหมูเติ้ลไปซื้อน้ำให้หน่อยดิ หยอกหยอกหยอกอันนี้หมูเติ้ลมา
เออตรงกลางนี่
ครับ
อ่าแก๊งหกฉากอยู่ในเรื่องนี้หลายคนเลย
เออ
อ่า
สนุกมากเลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิต
เก่งอะไร
โอ้
ที่ผมได้
ไอ้นี่เป็น pattern ไปหมด
เอาดีๆดิเอาดีๆ
ไอ้ดีก็เออจริงๆก็บรรยากาศสนุกสนานครับเพราะมีแต่คนที่สนิทสนิทกัน นะครับมันก็เหมือนไม่ได้เป็นการทำงานเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนก็ทุกคนเต็มที่ตั้งใจนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดหนังตลกเนี่ยมันก็ต้องตลกจากเบื้องหลังก่อน เพื่อจะส่งความสุขออกมาให้ทุกคนได้รับรู้รอยยิ้มต่างๆเหล่านั้น
โอ้ โห
นะครับผม
นี่มึงอยากเป็นศิลปินแห่งชาติไหม ไม่พูดดียังวะ
ผมพูดจากใจนะ
ครับผมพี่เติ้ลผมขอโทษผมขอโทษ
ผมพูดจากใจนะครับ ผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้โอกาสผม
เออ
โอ้โหน้ำตา
ได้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 มีโอกาสแต่งเพลงให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมคะ
เขาสามารถแต่งสดๆตรงนี้ได้เลย
เฮ้ย
เออ
เอาบีดเท่าไหร่
ครูสลาจะด่าผมอยู่แล้ว
นี่
ทำวงการคนแต่งเพลงเสื่อมเสีย เหมือนแบบผมหวัดดีแล้วเขาแบบยิ้มแบบแปลกๆแล้วครูสลา
คือคือชอบแต่งแบบกลอนสด
แต่งแบบปุ๊บแบบเขาเรียกแต่งปันๆเขาเรียกแต่งแกล้งครับเอาเอาเป็นว่าไปติดตามดูในหนัง
เออ เออ
ซีนแต่งเพลงสดๆเนี่ย
เฮ้ยมี
ไม่ไม่มี
พูดทำไมอะ
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้โอกาสผม
โอ้
ขอเชิญ
อ่ะพี่นายพี่นาย
พี่นายครับ
ครับผมครับครับตรงนี้นะครับไม่เป็นไร
เออ
ไม่ได้อะ
ครับผม
น้องชายไปชักชวนพี่นายเข้าเล่นเรื่องนี้ได้ยังไงคะเนี่ยเออ
ก็เขาชักชวนเข้าวงการ
เออ
ครับ
ภาพยนตร์ของสื่อข่าวกินกล้วย
ผมก็เอาเหยื่อไปล่อเขาก่อน
ใช่
อ๋อ
ทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยจะออกมาจะจะออกไม่ออกเพราะเขากลัวแสง
ใช่ ผมดำน้ำอยู่
คนไม่ใช่ปลาชะโดไอเวน
อะไรของเจ้านะคุณไอ้เจ้าพนุพันธ์เนี่ยเอาเยอะนะ จริงๆแล้วเจแปนก็มีโอกาสได้ได้คุยกันคร่าวๆครับน้องเหมือนมาถาม
เกี่ยวกับดนตรีไทย
ว่าเรื่อง เกี่ยวกับดนตรีไทยว่ามันคืออะไรอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยครับแต่ก็ เหมือนก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนกันว่าจริงๆแล้วดนตรีไทยต้องทำอะไรแบบไหนตอนนั้นพอวันหนึ่งเจแปนบอกว่าเฮ้ยพี่นายสรุป มันเสร็จแล้วนะหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวผมบอกนะพี่ พี่ต้องไปเล่นให้ผมนะอะไรเงี้ยก็ตกปากรับคำครับกับน้องก็ยินดีช่วยเหลืออยู่แล้ว
ในฐานะเขาเป็นผู้กำกับ
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือยังเขายังไม่รู้นะว่า character เขาคืออะไรนะ
คือแล้วไปก่อน
รับไปก่อนไม่รู้ตอนนั้นร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ
และแล้วรู้ไหมว่าค่าตัวเขาไม่ให้
ก็ไม่รู้ คือวันที่ผมไปถึงกองเนี่ยอันนี้คือขอขออนุญาตระบายนิดนึงนะ
เอาเรื่องจริงเลยนะเรื่องจริงเลยนะ
ผมไปถึงกองเนี่ยผมรู้แค่ว่าผมเล่นเป็นอาจารย์สอนดนตรีไทยแค่นั้นเลย
ครับ
พอไปถึงปุ๊บ
เออ
มันจับผมถอดทุกอย่างออกจากร่างกายแล้วเอาหนวดเอาผมอะไร
หัวเราะซา
คันโอ้
ซาดิสมากเลยพี่ชอหมึกเลือด
ย ผมใส่ตั้งแต่ หกโมงเช้าผมไม่ได้ถอดอีกทีตอนตีสองผมนั่งกินข้าวบอกแฟนพี่ถอดหมดจะถอดจะถอดเดี๋ยวถ่ายต่อพี่ถ่ายต่อ
แต่งตัวอะไร
หลอกให้อยู่อย่างนั้นทั้งวัน
ถ้าไม่บอกรู้ไหมว่าว่านั่นคือพี่นายอ่ะ
เอาจริงนะ
ครับ
ผมถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มแม่ผมไล่กลับมาบอกว่าแม่ผมเป็นกลุ่มครอบครัวผมนะแม่ผมไล่กลับมา ใครเนี่ย ไอ้แฟนคนทางบ้านจำกูไม่ได้แล้วนะ
แต่แค่น้ำเสียงพี่แค่กระแอมออกมาคือเขารู้เลยว่านี่คือนาย เออ
สาธุขอเป็นเช่นนั้นเถอะ
ครับ
ในฐานะผู้กำกับกดดันอะไรไหม
คือสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมทำหน้าที่เนี่ยเป็นผู้กำกับกับพี่ชอเนี่ยเต็มที่แล้วตั้งแต่ทำบทมาหนึ่งปีเต็มนะครับแล้วก็เตรียมงานถ่ายทำประมาณอีกหนึ่งเอียกเอ่อครึ่งปีเต็มนะครับผมรู้สึกว่าเราได้คัดสรรวัตถุดิบที่ดีแล้วและเราก็พยายามที่จะปรุงมันสุดความสามารถและเท่าที่แบบเราเราจะรังสรรค์ให้มัน สนุกได้ฉะนั้นไม่กดดันครับที่เหลือนี่คือเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมเหมือนเป็นลูกค้าผมทำเสิร์ฟปุ๊บท่านผู้ชมก็ชิมชิมปุ๊บก็ติชมได้นะครับแต่อย่าแรง
แต่ถ้าอร่อยต้องบอกต่อนะ
เออถ้าอร่อยเนี่ยก็ต้องบอกต่อหรือไม่ก็มาดูซ้ำมากินซ้ำได้
เออ เออ
เออ
แต่ถ้าไม่อร่อยก็ทำนิ่งๆไปเหมือนไม่เคยกิน
คือถ้าถ้าไม่อร่อยหรือมันไม่สนุกเนี่ยเงียบเงียบ
เออ เอางี้ถ้าท่านอยากพิมพ์ด่าอะไรก็แล้วแต่ไปที่ไอจีหมูเติ้ลเพราะ
อ่ะ
ใช่พิมพ์มา
ไอเติ้ลเสี่ยงน้อยสุดเพราะไอเนี่ยไม่ค่อยลงไอจี
พิมพ์พิมพ์มาไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะแค่พิมพ์มาว่ากูว่าแล้วแค่นี้รู้กัน กูว่าแล้วเนี่ยผมรู้แล้ว
แต่แต่แต่จริงๆคือมันมีมันมีเอ่อความสนุกที่หลากหลาย
ครับ
มีครบรสอย่างนี้ดีกว่ามันมันมันแน่นอนครับผม
ครับผม
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
นี่ก่อนเก้าเก้า
อ่ะพระนางพระนางช่วยหน่อย
เก้าเก้า
เมื่อไหร่ยังไงคะ
คือแบบพูดแบบฝากแบบวากได้ไหม
โอ้ย
ไม่มีอะไรที่ก้าวทำไม่ได้
นี่
เออ
เอาเถอะ ไอ้หนูโชว์ครับลูก
ฝากด้วยนะครับสำหรับศึกค้างคาวกินกล้วย
พี่แล้วหนูต้องอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
กล้วยใช่ไหมฮะเมื่อกี้
อ่ะฝากหน่อยค่ะโจลิงขา
ค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยด้วยนะคะทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ในภาพยนตร์ก็จะสนุกกว่านี้แน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนไปติดตาม
ครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ครับกับศึกค้างคาวกินกล้วยครับผม
ค่ะ
ส่งมา
อ่ะชิดกันหน่อยครับชิดกันหน่อยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะน้องขยับที่หน้ามาค่ะโทษทีอ่ะซ้อนมาเพื่อน
คนนั้นที่เล่นที่เล่นเวนตอนเด็กปะน้องคนนู้นอะ
ใช่ใช่ไม่รู้นะคนไหน
ห้าร้อยล้านดีกว่าทำเลขห้าห้าร้อยล้าน
อ่ะ เผื่อเขาไปตัดได้
ผมเล็ง ผมเล็งเรื่องนี้ห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้านเหรอ
ห้าร้อยกว่าคน
หกร้อยล้าน
ห้าร้อยล้านนี่คือจำนวนคนดูนะ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ